เนี่ยอัญเชิญ
ยัน กดยันเพื่อเรียกหยานชิงอีกรอบ
กดยันด้วย
ลอย
หนึ่งไอ้เหี้ย
โอ้โห
ไอ้เหี้ย
เอาไปเลยสองตัว
สอง ตัว
ปั้นเลยขนาดนี้แล้ว
ยันเก
กูปั้นอยู่แล้วน้องกูปั้นอยู่แล้ว
ปั้นมันอยู่แล้วมันมีคาบก้ามันได้ปั้นได้ไงไอ้เหี้ย
ยันเก
ยี่สิบห้าสามสิบ
สามสิบละ
จามบลักมึง
นี่ไง
โอ้ย
ทำในร่างกายภาพแล้วปะ
คือ
แล้วหลุดเลนไง
ไม่มาโอ
เออ้ หลุดอะไรเนี่ยหลุดอะไร
มาแล้ว
ไม่มา
Nope.
โอ้เชียตายอาจารย์เอาดี
กิโลแล้วเนี่ยกิโลแล้วกิโลแล้ว
เอาดีมอง
ยี่สิบ
ยี่สิบป่ะ
ตากันดีเออ
หนึ่ง
เอ้ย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 อีกไป
ไป โอ้ โอ้
นี่เอาไปอีกตัวเหี้ยไก
โอ้ ต่อได้ต่อได้ต่อได้
นี่เท่าไหร่
กูสิบโล
จานไว้
กูได้ศาสตร์ไอ้สัตว์กูได้ศาสตร์
ด้วยดีไหม
อ่า
หรอ
กดสี่ทาง
เฮ้ยสี่เลยนะ
โอ้
ใช้ได้
สี่เลยนะ
เชี่ยเออ
คอมโบสี่สี่
เบิ่มเบิ่ม
ต้องไป
ทิ้งอยู่เนี่ย